ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราก็มาจากทีม Digio นะคะ ซึ่งได้รับรางวัลประเภท ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภท ผู้ประกอบการไทยนะคะ ก็ได้ทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเอ่อ identification application นะคะ ซึ่งก็เป็นระบบการยืนยันเอกลักษณ์ของตัวบุคคลแล้วก็สิ่งของนะคะ ซึ่งเรามีคอนเซปต์ว่าระบบของเราอะค่ะจะต้องเป็นระบบที่ต้นทุนต้นทุนต่ำแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้กับเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็คือสมาร์ทโฟนค่ะ เราได้ประยุกต์ระบบเข้ากับสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งก็เป็นระบบที่ใช้เทคโนโลยีในการ encryption ข้อมูลนะคะ ก็จะสาธิตให้ดูนะคะว่าแอปพลิเคชันเราประมาณไหน
มันเป็นตัวอย่างพูดเลยพูดเลยนี่เป็นตัวอย่าง
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันของเรานะคะ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับอ่านข้อมูลบนหน้าบัตรประชาชนนะคะเอ่ออย่างเช่นเวลาเราจะออกงานลงทะเบียนหรือว่าต้องการกรอกแบบฟอร์มเอกสารค่ะ เราก็ไม่ต้องไปกรอกด้วยการจดอีกแล้วนะคะ ก็ใช้สมาร์ทการ์ดบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดของเราเนี่ยค่ะ เสียบเข้าไปแล้วก็จะบันทึกข้อมูลเข้าระบบค่ะ ก็จะสามารถอ่านข้อข้อมูลบนหน้าบัตรได้ทั้งหมดเลยนะคะ และสามารถบันทึกเพิ่มเติมข้อมูลของตัวบุคคลด้วยอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Export ออกไปเพื่อบันทึกไปทำประโยชน์อื่นๆได้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการนะคะ ที่มีไอเดียดีๆ เข้ามาประกวดในโครงการการพัฒนา Mobile Application กันเยอะๆนะคะ ก็เป็นโครงการที่ดีได้ให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆเยอะเลยค่ะ